วันนี้เราจะมา unbox เลยนะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมเอ่ยเพื่อนๆ ตัวนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ตัวนี้คือการที่ผมซื้อเองครับ สนองตัณหา นี่ของผม อันนี้ของคุณแฟนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนถุงเล็กเนี่ย จากร้านในแอปนะครับ Shopee นะครับ นี่ของคุณแฟนที่ซื้อมา คุณแฟนนี่จะสั่งเป็นแนวพวกทำขนมอะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ แอบแกะนะครับ เพราะว่าผมต้องไปคอมเมนต์ในแอป Shopee ครับ เพราะใช้ชื่อผมเป็นคนสั่งนะครับ แกะมาเรียบร้อย ปึ๊บ เปิดมา อ๋อ นี่นะครับ เป็นบล็อกซิลิโคนนะครับ ความหนาน่าจะประมาณหนึ่งเซน ก็จะเป็นรูปดอกไม้นะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือแค่น้ำจิ้มครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรครับ ผมก็แค่แกะของคุณแฟน แต่เนี่ยครับของผมที่สั่งมา อ่า เรามาดูกันดีกว่าข้างในเป็นอะไร แพ็คมา การแพ็คมานะครับ ก็สองชิ้น สี่เหลี่ยมอันเล็ก ความหนา แล้วก็เป็นก้านๆ แล้วก็พันมาด้วยบับเบิ้ลนะครับ แล้วก็ติดด้วยกระดาษลังมา นี่นะครับเพื่อนๆ ring light นะครับ ring fill light นะครับ ส่วนเจ้าอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นขาตั้งนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนดีกว่า ฟึบ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นขาตั้ง นี่นะครับ ถ้าเทียบนะเดี๋ยวผมความสูง ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องขออภัยเพื่อนนะครับ ถ่ายคนเดียวครับ ตั้งกล้องถ่าย มันก็เลยจะได้มุมที่ประมาณนี้ครับ ความสูงก็ถ้าจากที่ผมนั่ง ตั้งมาก็พอดีหัวนะครับ น่าจะขยับขยายได้มากกว่านี้ หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ กดได้ กดได้ โอ้โห สามชั้นครับ ถือว่าสูงเลยทีเดียวครับเนี่ย โอ้ สูงครับ ขาตั้งสูง แต่ตรงตัวขามันจะเป็นเหล็กแบบไม่มีกันลื่นนะครับ ไม่มีกันลื่น อ่ะ เรามาดูพระเอกของเรานะครับ ตัวไฟนะครับ ตัวนี้ไม่มีบอกยี่ห้อนะครับ เขาบอกเป็นไฟแต่งหน้านะครับ ขนาด ยี่สิบหก เซนนะครับ ตามรูปก็จะมีเป็นตัวไฟ มีสวิตช์ แล้วก็มีที่หนีบโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา สามร้อย สามร้อยกว่าบาทครับ จำราคาแน่นอนไม่ได้ นี่นะครับ ยี่สิบหก เซน แกะออกมาแล้ว ก็จะมี นี่ครับ ตัวไฟ เบาๆเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะสว่างแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ที่หนีบโทรศัพท์ ตัวนี้ ตัวต่อ ตัวต่อขานะครับ กับขา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวไฟนะครับ ตัวไฟมาแบบเบาๆ เบามากครับ ไฟมาแบบเบาๆนะครับ ข้างใต้ไฟก็จะมีที่หมุนใส่เกลียวขา นี่นะครับ ข้างบนนี่ใส่โทรศัพท์ อ่ะ ประกอบกันเลยครับเพื่อนๆ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงมากครับ เอาครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว นี่นะครับก็จะมีเป็นสวิตช์นะครับ หัวปลั๊ก หัวปลั๊กนะครับ นี่นะครับ ต้องเอาอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์มาใส่ได้ครับ เป็นเป็น ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เปิดไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูว่ามันจะติดไหมเอ่ย สวิตช์เปิด นี่ครับ เมื่อกี้นี้ปลั๊กไม่แน่นนะครับ พอเราเสียบปลั๊กแน่นจะมีเป็นเหมือน เหมือนสัญญาณว่าไฟเข้าครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ จะเห็นเป็นเขียวเป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน กดสวิตช์นะครับ ปรับอุณหภูมิไฟนะครับ ได้สามแบบนะครับ สีขาว สีส้ม สีไว้ มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าค่าสีครับ ลดไฟ ไม่แน่ใจว่าลดไฟนี่ มันจะเห็นชัดไหมครับ อ๋อ นี่ครับ ลดหรี่ไฟลงได้นะครับ แล้วก็เพิ่มไฟ นี่น่าจะสุดแล้วครับ ไฟน่าจะสุดแล้วนะครับ ปิด เปิด เดี๋ยวผมลองปิดไฟดูนะครับ แล้วนี่ผมเปิดไฟสุดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือสุดแล้ว แล้วเราเปลี่ยนโหมดไฟดู ไฟนวล ความสว่าง ความสว่าง เดี๋ยวเทียบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ นี่แบบมืดๆนะครับ นี่นะครับ ส่อง ปึ๊บ นะครับ แล้วก็อุณหภูมิสี นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวดูข้อดีของไฟแบบนี้นะครับ จะทำให้ตาของเรา ในลูกในในตาเราจะเป็นวงๆนะครับ ความหน้านวล สว่างขึ้นไหม ขออภัยครับ ผมตั้งกล้องเตี้ยไปหน่อย ก็จะในท่าบังคับนิดนึงนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ การ unbox ไฟสตูดิโอ มูลค่าประมาณ ซื้อมาไม่แน่นี่ผมกลัวหลุดเฟรมนะครับดูย่อตัวมาหน่อย ตัวนี้ซื้อมาประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะครับ รวมขานะครับ ก็อาจจะมีถูกแพงกว่านี้ เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ และก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ครอบครัว SuperWichai นะครับ คนรักของเล่นและ gadget นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ